สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กาปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติ ภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะอัตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโคภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติ อัตโคตาเทวตาสยถาปีนามะภรวาปุริโสสมินชิตังวาพาหังปัสสารายะ ปัสสาริตังวาพาหังสมินชัยยะ เอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเส มหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมาสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันเตอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุจุกามะกังสุสารทิวะเนตานิคเหตวาอินทิยานิ รักขันติปันทิตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทาคีรังโอหัจจามเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคาติอาทโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอาตโคภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเวเหสุง อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกัมมนุกัสสามิยะถะภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสัมมาหิตา ปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาปุโยปัญจสเตยตวาวเนกาเปรวัตเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัตสัตตริงสัตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสัพพาพุตาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุภูปโส สัตตสหัสสาวายาคาภุมมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเอสัสสิโนโอทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิทิงวานังจัสหัสสะหิมวตายาคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสาตาคิราติสหัสสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเอสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสรสสหัสสะ ยัคขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัทธายัคขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไกโกเวปุลสานิเวสนังปุโยนังสัตตสหัสสังยัคขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาไกโกโสปาคัสสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตระโทปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตัปปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปัสสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาติสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธัลละมานาทังสุวะเนกาปิลาวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูอัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจักินนุคันทุนิคันทุจะ ปานาโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาจโนสัพโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาอัฏฐคูณปัสสนาคาเวสราสหตจกา กัมพราสตระอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาทตาราธาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสารันติ ทิพาทิชาปากิวิสุทธาจักขุเวหายาสาเทวานามาชาปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิปัตวายันตานาคาสุปันนาสรณามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังสุราสิตาภัตโรอสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาภิสมาสุราธนเวคัสสาเวปจิตติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหสัตตัญจาปริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภริงเสนังราหุปัทามุปาหมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาหมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสะสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาริจะอาสมาจตุเวมาจันทสุปริสาเทวาจันธมาคูปุราคิตา สุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานากัตตานิปุราคิตวาอาคูมันทะวาราหคาวสุนังวสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหโพเทวาชรมคิสิการิวะ อดิตกาจาโรชาจาอุมาปุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอจุตาจาอเนชกาสุริยรุจิระอาคูอาคูวสวรรณิสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสามนุสุตตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตาวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุขากรุมหาอรุณาอาคูเวกานัสสะสหะ โอทาตะขยหาปามโมฆาอาคูเทวาวิจักขานาสัทธามตาหาราคาจามิสกาจายสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัตติโนสัมพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาโคอัฏฐคูปรนิมิตาทาเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามัน นามันวะนามันนวะเยนะอาคันชุงเยจันเยทริสาสหาปวุฒชาติมาคีรังโอคาตินามนาสวังทาเคโมฆาตรังนาคังจันทังวาสิตาติทังสุภามามาปรมาโตจะปุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสภาคสมิติงวานังสหัสสะพมมาโรกานังมหาพมมาปิติตติอุปปโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสสิโสทัสเสธาอิสระอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจามัตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพัมหมเกมาราเสนาอภิกามิปัสสกันหาสัมมันทิยังเอถาคันหาถาพันธถาราเคนะพันธมาตุโวสรมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตรมาหัจจสรังกันตวานเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโคตถาโสปจุตาวันติสัมพุทโธสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววะกิตวานะจักขุมาตาตัวมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิจานาถปิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวะพุทธตัสสะสนังวิตาระเคหิปะกามุงเนสังโลมา อินชยุงสัพเพวิหิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสัพพภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาเตสาธุ